Balancing on a weary
ทุกคนเราก็ขับรถมาจากกรุงเทพถึงกาญจนบุรีแล้วนะคะ ตอนนี้เราขอแวะเติมพลังที่คาเฟ่ใหม่น่ารักน่ารักที่กาญนะคะ ชื่อว่าบุญสมคาเฟ่ มันเป็นแบบคาเฟ่แนวแบบว่ามินิมอลมินิใจเนอะเขาก็มีมุมถ่ายรูปเยอะแยะมากมายเลยเออตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่และจริงๆ ถ้าช่วงมีนาตรงเนี้ยก็จะแบบเขียวชอุ่มสดชื่นมากเออเราไปสั่งเครื่องดื่มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสั่งเราสั่งเป็นแบบกาแฟแล้วก็ชาเย็นมากิน แล้วเขาก็มีขนมมีพิซซ่ามีพวกเฟรนช์ฟรายนักเก็ตอะไรอย่างเงี้ยให้สั่งด้วยแก้วละเจ็ดสิบแปด้สิบอะไรอย่างนี้
ราคาประมาณนี
แล้วพวกขนมก็จะร้อยกว่าบาทนะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศก็คือมีที่นั่งเยอะเลยทั้งโซน indoor แล้วก็ outdoor เนอะอย่างเรานั่งข้างๆร้านตรงนี้มันก็จะแบบ ห้อยขามินิมอลมินิใจชมวิวไป ก็ร้านนี้จะอยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะคะ ก็คือเหมือนว่าถ้าใครจะขับมาเที่ยวกันอะไรเงี้ยแล้วแบบผ่านมาเส้นนี้ก็ลองแวะมาที่ร้านบุญสมคาเฟ่ได้นะ
มาแล้วทุกคนอันนี้เราสั่งเป็นซุปเนื้อมาด้วยนะคะ เหมือนเป็นซุปใสๆนะคล้ายๆแบบต้มแซ่บอะไรอย่างงี้แต่ว่ารสชาติแบบเบาๆกว่านั้นหน่อยส่วนนี้ด้านหลังเขาเรียกว่าอะไรเจ๊ กระเพรา กายละเอียดนะคะนี่เป็นเนื้อสับนะแล้วก็มีไข่เป็ดลาวามาด้วยซึ่งแบบโอ้โฮเยอะมาก สั่งเหมือนกันเลยทุกคนดู
ก็อันนี้มันเป็นเมนูที่ได้ แชมป์ใช่ปะ
รางวัลที่สองเออทุกคนมาลองชิมกันนะคะกะเพราอันดับสองของโลกนะคะที่ร้านจิตสดชื่นกาญจนบุรีจริงๆแล้วเป็นร้านเล็กๆนะไม่ใหญ่มากเป็นแนวแบบบ้านๆด้วยซ้ำนะแต่ว่า
อันดับสอง เรารู้สึกว่ามันแบบแต่งร้านแบบอินดี้อินดี้อะทุกคน
เออ <chuckles> เจ้าของร้านเขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะคะเป็นกะเพราเนื้อค่ะ อืม
อืม อร่อยนะเนื้อมันจะสับมาแนวแบบแห้งๆแล้วก็หอมกลิ่นพวกแบบกะเพราแล้วก็
อืม
พริกที่เผ็ดแล้วเขาก็จะใส่กากหมูไปด้วยนะคะ
อืมเป็นกะเพราที่อร่อยถูกปากเราเลย
อืมเพราะเราชอบกินกะเพราแบบแห้งๆไม่แฉะมากอันนี้ไม่ได้สั่งแบบเผ็ดหรือว่าอะไรเพิ่มนะเราว่ารสชาติก็คือแซ่บแบบว่าได้แล้วอะ
เป็น original ของเขาซึ่งว่ากำลังดีเลยนะ
เอาแบบ
อืม
อืม รสชาติแบบตื่นมากเลยอะมันแบบ
<chuckles>
เปรี้ยวนำแล้วก็น้ำซุปมันแบบซุปแก้แฮงก์ได้เลยอะทุกคนมันแบบ
อืมมันเป็นซุปใสๆเนาะแล้วก็
สดชื่นตื่นมาก
ซุปเนี่ยสามร้อยห้าสิบกะเพราไข่ดาวเนี่ยร้อยสี่สิบนะคะก็ถือว่าราคากลางๆเนาะใครมาเที่ยวกาญก็แวะมากินได้นะจ๊ะ
ร้านนี้เขาชนะกะเพราอันดับสองของโลกใช่ไหมอืม
ใช่อยู่ใกล้ๆสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะหาไม่ยากจอดรถหน้าร้านได้เลย <chuckles>
Do you ever feel you don't get out what you're putting in? All your hopes and efforts are all in vain. Who will pick you up when you've lost everything? Does it all become for granted with a wedding ring? Oh, there must be more. There must be another way. There must be conscience. Different things in different ways. There must be love. There must be a reason. And a little bit of faith has got to come my way. I was just a little girl when my
ถึงที่พักเราแล้วนะคะ วันนี้เรานอนกันที่สังขละบุรีนะ กับที่พักที่ชื่อว่าแพลุงบุญนี่
ถึงแล้วเดี๋ยวพาไปดูบริเวณแพที่เรานอนกัน แพของเราจะเป็นแพที่ number เอ หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ เข้าดูข้างในก่อนเลยไหมเต้นเต้นหุยกว้างมาก
สุดยอดกว้างจริง
นี่คือนอนได้สี่คนเลยนะเนี่ย แล้วอะไรแล้วอะไรทุกคนแล้วอะไร มีแอร์ค่ะ
<laughs> มีแอร์
แอร์แบบตัวใหญ่เย็นจริงๆเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดม่านให้ดู
ว้า
คือ
ว
วิวสะพานไม้มอญเลยนะคะ ก็คือแบบเห็นได้จากหน้าต่างที่ห้องเลย ใกล้ชิดมากบอกเลยทุกคนมันแบบปลื้มปิ่มมาก ด้านในก็คือนอนได้แบบสบายๆเลยเนาะ
กว้างแล้วก็สะอาดนะ ไม่มีกลิ่นอับด้วย
ใช่ แล้วก็มี Wi-Fi ด้วยนะคะ
ไปดูวิวด้านนอกกันนี่โอ้ยใกล้ชิดสะพานมอญมาก ต้องยกความดีความชอบให้พี่นุ่นนะคะ เจอที่พักนี้
อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านหน้าห้องเราก็มานั่งชิล คือเรามาถึงประมาณบ่ายสองครึ่งมันก็จะแบบร้อนๆนิดนึงอะทุกคน เดี๋ยวรอช่วงเย็นจะมาชิลกัน
ด้านหน้านี่คือเราพายเล่นได้เลยเหรอเจ๊
ใช่ พายได้เลยคายักฟรี
ว้าว มีฟรีคายักด้วย
ที่นี่นะคะ สามพัน บาทนะ สองคน คือเขาขายเป็นแบบแพ็กเกจ มันก็จะรวมแบบอาหารเช้า แล้วก็รวมชุดมอญชุดตักบาตร แล้วก็มีพาไปดูวัดด้วย ที่เขาจะแบบพอมาถึงตรงเนี้ยเขาจะไปดูวัดจมน้ำวัดดังกันนะ เขาจะมีเรือพาเราไปเป็นรอบๆ เออ เดี๋ยวเราจองไว้ช่วงประมาณสี่โมง เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันว่าเขาจะไปที่ไหนกันบ้างเนาะ แล้วก็ที่นี่ฟรีน้ำแข็งด้วยนะ
อ่า
นี่เราชอบมาก
ห้องน้ำก็จะแยกออกมาจากเอ่อห้องนอนแบบนี้นะคะ นี่ก็สะอาดสะอ้านนะคะ มีสายชำระ มีเครื่องทำน้ำอุ่น เฮ้ยที่นี่ดูแบบโอเคนะ แล้วก็สะอาดจริงไม่มีกลิ่นเหม็นอับ ปกติไปแพบางทีมันจะมีกลิ่นอับๆหน่อยนะ มีอะไรบ้างคะ
คือมีชุดแบบจานชามช้อนส้อมให้พร้อมแล้วก็มีที่ปิ้งขนมปังเนอะแล้วก็มีแบบนี่กาน้ำร้อนมีใครชอบตำส้มตำมีโค้กให้ด้วยจ้ะ
แล้วขวามือเธอคืออะไร
อันนี้คือเตาปิ้งบาร์บีคิวหรือว่าอะไรกรุบกริบแล้วเขามีถ่านเออถ่านแล้วก็ไฟแช็กอะไรให้เรียบร้อยเลยเฮ้ยเลิศมากแล้วรู้สึกว่าแบบ
ปิ้งย่าง เออ
<tsk> คุ้มอ่ะดีอ่ะ
ตอนนี้เราขึ้นเรือไปแล้วนะทุกคนกำลังจะไปล่องเรือชมวัดกลางน้ำกันจ้า นี่บนเรือก็ private เลยมีแค่เราสองคน
เราเลือกเป็นรอบสี่โมงเย็นนะคะ เขาจะพาไปทั้งหมดสามวัดดังๆเนาะ เดี๋ยวไปดูกันว่ามีที่ไหนบ้าง อันนี้ก็คือรวมมากับค่าห้องที่เราจองมาแล้วนะคะ ก็คือแบบเขาพามาทัวร์วัดดังด้วยนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่วัดวังวิเวการามนะคะ เป็นวัดเก่าของหลวงพ่ออุตตมะ คือบริเวณเนี้ยที่น้ำท่วมหมดแล้วอะจะเป็นส่วนของวัดเก่า แล้วเขาได้ย้ายวัดใหม่อะมาอยู่ด้านบน ตรงนี้จะเป็นบริเวณโบสถ์ของวัดนะทุกคน อันนี้คือแบบมันต้องสูงมากน้ำมันต้องลึกขนาดไหนอะอันนี้คือเหมือนแบบว่าเป็นยอดด้านบนนะ คือน้องเขาบอกว่าถ้าช่วงประมาณเดือนมีนาเราจะสามารถมองเห็นแล้วก็เดินข้างล่างได้ด้วยนะคะ เพราะว่าน้ำมันลด ตื่นเต้นอะ <laughs> ไม่เคยมา แล้วคือด้านล่างมันก็จะแบบเป็นบริเวณวัดจริงๆอะมันมีเหมือนแบบสิ่งก่อสร้างที่เป็นวัดจริงๆนะคะทุกคนด้านล่างเลย ถ้าใครอยากเห็นแบบว่าเวอร์ชันที่แบบเห็นด้านล่างด้วยก็ให้มาช่วงหน้าร้อนเนอะมีนาเมษา
และคอนเทนต์ในคลิปนี้นะคะ เราใช้นี่เลย Samsung Galaxy a ห้าสิบสี่ ถ่ายแทบทั้งหมดเลยนะทุกคน สมาร์ทโฟนตัวเล็กๆ เครื่องบางเบาเรียบหรูดูแพงแต่ราคาไม่แรงเด้อหมื่นกว่าๆแล้วไฟล์คือใช้งานได้จริงแบบนี้เลย
ทุกคนคะ นอกจากจะมีวัดที่จมอยู่ใต้น้ำแล้วนะ ตรงนี้ก็ยังแบบเป็นพื้นที่ที่แบบแม่น้ำสามสายมารวมตัวกันด้วยนะคะ ก็คือมีชื่อว่าดีคลี่ ซองกาเลีย แล้วก็ลันตีนะคะ นี่จากพม่าสองสาย แล้วก็จากบ้านเราเนาะ จากฝั่งไทยหนึ่งสายมารวมกันตรงนี้เลย เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำแควด้วย <laughs> นี่ไง
ขอโทษนะทำไมความรู้แน่น
ความรู้แน่นได้จากน้องไกด์เรานี่เองนะคะ <laughs> ถ้ามาพักแพลุงบุญนะ ก็จะได้แบบน้องไกด์มาช่วยแบบอธิบายความรู้ให้ด้วยนะทุกคน <laughs>
เรามาถึงด้านบนของวัดสมเด็จแล้วค่ะทุกคน นี่ก็คือจะเป็นวัดเก่านะคะ ที่ยังมีพระพุทธรูปอยู่ด้านในเดี๋ยวไปดู จริงๆเดินแค่ร้อยเมตรเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามันเป็นบันไดนะคะ เราก็เลยมีหอบนิดนึงค่ะ นี่แป๊บเดียวก็มาถึงด้านในแล้วนะคะ
ด้านบนก็จะเจอกับแบบโบสถ์ที่มีพระพุทธชินราชอยู่นะคะ แล้วก็เข้าไปไหว้สักการะกันได้นะคะ เข้ามาแล้วบรรยากาศดูขลังมากเลยทุกคน เพราะว่าจริงๆตรงเนี้ย
อืม
เป็นวัดร้างที่ไม่มีคนมาอยู่แล้ว แล้วเขาก็ได้ย้ายวัดตรงเนี้ยไปอยู่บนพื้นที่ดินจริงๆแล้วด้วยนะคะ นี่จะเป็นวัดของโซนฝั่งประเทศไทยนะคะทุกคน
เธอหาอะไรคะ
หาวัด ทุกคนตรงนี้จริงๆมีวัดอยู่นะคะ ตรงที่เสาธงปักตรงนี้คือแบบยอดโบสถ์แต่ว่าน้ำสูงมากเราไม่สามารถมองเห็นได้ นุ่นโดดลงไปให้ผู้ชมดูสิ
บ้าบอ
ตรงนี้จะชื่อวัดศรีสุวรรณนะคะ เป็นวัดที่สามของทริปอันซีนวัดเราเนาะ เป็นวัดของชาวกะเหรี่ยงนะคะ อยู่ด้านล่างนี้ข้อมูลแน่นไหม เพราะว่าน้องบอกมา <laughs> ใครอยากเห็นก็ลองมาในช่วงที่น้ำลงได้นะคะ มีนาเมษาประมาณนั้นนะคะ สำหรับทริปนี้เรามาช่วงเดือนมกราคมค่ะ ก็น้ำจะเยอะนิดนึงก็ได้ฟิลไปอีกแบบเหมือนมาล่องเรือเที่ยวด้วย
นี่ตอนเย็นเรามาเดินเล่นนะคะ ที่สะพานไม้กัน
เรามาลองชิมหมูจุ่มสไตล์ของชาวมอญกันนะคะ นี่เขาก็จะเหมือนต้มรวมกันไว้เป็นแบบแนวแบบหน้าตาตอนนี้มันดูเหมือนพะโล้นะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราลองลองสั่งดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง มันก็จะมีพวกแบบไส้หัวใจปอดตับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หูแล้วก็พวกมันนะคะ อันนี้เราลองเดินขึ้นมานะ ร้านจะเป็นแบบนี้ ชื่อร้านเนี้ยใครมาเราก็ต้องลองชิมเนอะ มันจะเป็นแบบคนละสไตล์กัน เดี๋ยวเราลองนี่ เราสั่งกลับบ้านจะเป็นแบบเสียบไม้อะไม้ละแค่หนึ่งบาทนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นยำจะถ้วยละยี่สิบ เมื่อกี้เราลองกิน จิ้มเขาเรียกว่าอะไรนะ หมูจุ่มพม่าไม้ละบาทไปแล้วนะ สรุปว่าอร่อยเฉยเลย คือเหมือนแบบเขาจะแบ่งตามแต่ละส่วนน่ะเป็นชิ้นเล็กๆเนาะมันก็เลยไม้ละหนึ่งบาท แล้วก็รสชาติมันจะคล้ายๆแบบพะโล้บ้านเรา แต่ว่าเขาก็จะใส่ซอสที่มันจะแบบเผ็ดๆซ่าๆขึ้นมาเนาะมันก็กินไปแล้วก็เพลินดีนะคะ หมดเร็วมากๆ ก็อันนี้เราลองสั่งยำมากินนะคะนี่ ยำจะเป็นแบบนี้ อืม จะมีความแบบ เผ็ดๆ แต่ว่ามาแล้วก็ต้องลองนะ เราว่ารสชาติแบบโอเคเลย ใครที่กินเผ็ดได้อะก็แนะนำให้ลอง เพราะว่ามันจะแบบเผ็ดอยู่เหมือนกัน อืม
มื้อเย็นวันนี้นะคะ เรามาทานร้านตามสั่งใกล้ๆที่พักเราอันนี้คือยำวุ้นเส้นกะหล่ำปีผัดน้ำปลาเนื้อแดดเดียว
พริกเผาทะเล
บรรยากาศได้อยู่ใช่ไหมคะ อยู่ริมน้ำแล้วก็นี่วิวสะพานอยู่ด้านหลังเรา
The next morning.
อรุณสวัสดิ์ทุกคนเช้านี้นะคะ เรากำลังเดินไปตักบาตรกันจ้า นี่เดี๋ยวเราจะเดินจากที่พักเนอะไปขึ้นสะพานแล้วก็ไปใส่บาตรกันค่ะ
เรามาใส่บาตรช่วงเช้ากันที่ฝั่งไทยนะคะทุกคนที่พักแนะนำว่าให้ตื่นมารอพระก่อนหกโมงครึ่งนะ แต่ว่าเราตื่นสายนิดนึงเราก็เลยไม่ได้ไปฝั่งมอญนะทุกคน แต่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไป มันสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งทั้งฝั่งไทยและฝั่งมอญ บรรยากาศตอนเช้าก็จะมีคนมาแบบขายพวกของใส่บาตรแล้วก็ผ้าเพอต่างๆ ดอกมุ้งดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ไปฝั่งนู้นกันนะ บรรยากาศตามเช้านะคะ ก็เย็นสบายแล้วก็ทุกคนนะ ส่วนใหญ่ก็จะใส่ชุดชาวมอญนะมาเที่ยวกัน นี่เรากำลังจะเดินไปที่ฝั่งนู้นกันนะคะ เพื่อแบบเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรขายบ้าง ไปกินแล้วก็ไปดูบรรยากาศช่วงเช้าของทางนู้นกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านโจ๊กนั่งยองกันค่ะ เรามาทานมื้อเช้าเขาบอกว่าร้านนี้เป็นร้านแบบเด็ดถ้ามาเที่ยวที่สะพานมอญก็ต้องข้ามมากินเนาะ อันนี้จะอยู่ฝั่งมอญนะคะ ก็ร้านจะเปิดตั้งแต่เช้าเลยเจ็ดโมงเช้าถึงสิบโมงเช้าเราใส่บาตรเสร็จเราก็เดินข้ามสะพานไปกินได้ตอนนี้สั่งอาหารแล้วแต่ว่าเดี๋ยวรออาหารก่อน <laughs> แต่ที่ได้มาก่อนก็คือชาเราลองสั่งเป็นชาพม่าเย็นมาเว้ย อืม อร่อยอ่ะ อันนี้แบบ ไม่ได้สั่งหวานน้อยหรืออะไรนะ คือรสชาติปกติของเขาเลยอ่ะ มันจะมีความหอมๆเหมือนชานมอ่ะ รสชาติเหมือนชานมไต้หวัน
แต่เข้มข้นกว่าเนอะนุ่นว่านะ
ใช่ อร่อยอ่ะหอม
อืม
เดี๋ยวไปซื้อบ้างดีกว่า ซื้อกลับไปกินที่บ้าน
ราคาที่ร้านนี้นะคะ คือก็เครื่องดื่มร้อนจะประมาณ สิบห้า บาท เย็นก็ สามสิบห้า บาทนะคะ นี่ ส่วนเมนูอาหารจะมีพวกขนมปังปิ้ง แล้วก็โจ๊กนะคะ ปาท่องโก๋โรตี ประมาณนี้ไม่แพงนะคะ มาแล้วทุกคนอาหารของเรานะคะ ก็คือมีโจ๊ก โรตี แล้วก็ผัดหมี่มอญ
อืม อร่อยอ่ะ มันแบบ ละมุนนัวมาก เหมือนแบบว่า ตัวข้าวในโจ๊กอ่ะ มันก็ปรุงรสชาติมาแล้วด้วยอ่ะ แล้วข้าวมันละเอียดเหยาะซอสลงไปแล้วก็กินคู่กันกับหมี่นะหืมเลิศเอาที่นี่เหรออืม เติมหมี่ได้ไม่อั้นเลยหมี่เยอะมากสะใจมาก
อืม อืม อร่อยจริง มันมีความเนียนละมุนใช่ไหม
อืม อืม ข้าวโขก็น่าแบนแต่ว่าเราอาจจะมาสายไปหน่อยมันก็เลยยังไม่ค่อยร้อน แต่ว่ารสชาติอะเหมือนปรุงมาแล้วจิ้มนมหน่อยก็อร่อย
ไม่เหนียวด้วยที่สำคัญไม่อมน้ำมันทุกคน อืม
เราอะไปใส่บาตรเมื่อเช้ามาใช่ป่ะ แล้วเราก็เลยข้ามไปกินโจ๊กร้านดังฝั่งมอญด้วย จุกมากอะ <laughs> ที่พักเราก็คืออาหารเยอะมาก แนะนำว่ากลับมากินที่นี่นะทุกคน ทุกคนใครที่อยากมาเที่ยวแบบเรานะ ก็ลองตามพิกัดแล้วก็แผนนี้ได้เนอะ เราจะแบบเที่ยวชิลๆหน่อยเนอะ แต่ว่าก็เน้นมาแบบพักผ่อน slow life แล้วก็มาดูวิถีชาวบ้านแถวๆนี้ด้วย เดี๋ยวเราสรุปค่าใช้จ่ายคร่าวๆไว้ท้ายคลิปนะคะ ใครที่อยากตามรอยตามมาได้เลยจ้าสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวลากันไปก่อนเนอะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็ติดตามเราสองนุ่นด้วยนะคะ จะพาเที่ยวไทยแล้วก็เที่ยวต่างประเทศไปด้วยกันจ้า
Will you be there to catch my fall? Need to be sure you hear my call. Darkness surround me and I don't know.